นำวิธีทำกำแพงกันดินหรือวิธีทำกำแพงสำเร็จรูปของตปทมาให้ชมกันนะวันนี้เขาทำไม่เหมือนบ้านเรานะฮะเขาทยอยตั้งเสายัดแผ่นไปตามวิดีโอเลยนะเนี่ยยัดแผ่นให้เต็มแล้วก็ตั้งเสาเข้าไปนะนี่นะ ยัดเสาเข้าไปน่าเนี่ยเป็นไงนี่มาดูย้อนกลับมาดูของไทยฮะตั้งเสานะแล้วก็เทคันคอดินก่อนอ่าพอเทคันคอดินเสร็จก็ยกแผ่นใส่นะยกใส่จากด้านบนลงมาด้านล่างนะกรรมวิธีการทำแตกต่างกันแล้วนี่กลับย้อนกลับไปที่ต่างประเทศเอาของต่างประเทศมาให้ดูหลายๆคลิปไม่ได้บอกว่าอันไหนดีไม่ดีนะก็อยู่ที่วิธีการทำแบบไหนสะดวกใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะนี่ฮะเขาใส่ข้างๆหมดเลยนะเห็นหลายๆบริษัทที่เขาทำนะ นี่ฮะยกขึ้นข้างบนอ่าบางใครมีเครนก็ใช้เครนใครไม่มีเครนก็ใช้แรงงานทำไปนะนี่ฮะ อันนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือของเขาสำหรับล็อกนะฮะไม่ให้มันพลิกไม่ให้มันคว่ำนะเนี่ยนะฮะช่วยกันทำเนี่ยแบกใส่เลยนะแล้วก็ตั้งเสาทีหลังนะเนี่ยตั้งเสาเสร็จก็เทปูนเสร็จรอบเดียวเลยพอตั้งกำแพงเสร็จใส่ทับหลังแล้วก็เทปูน